เอาหม้อหุงข้าวหรือว่าอุปกรณ์ที่ว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าอยู่เมืองไทยฝากมาให้พวกเรานะ มื้อนี้เราจะมาลอง ซึ่งว่าหม้อใหม่ของเราที่ว่า FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้นะ มาทุกคน ซึ่งว่าตอนนี้ก็สาวโสก็พร้อมแล้ว บ่าวพิมจะขอโชว์ฝีมือเองทุกคน ซึ่งว่าหลายคนก็อาจจะเคยเห็นแต่ฝีมือของสาวโสแล้วแม่นบ่ นี่แหละเมนูอาหารไทยนะทุกคน พวกเขาติดใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ แม่นบ่ สีจะงาม สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็อาจจะแปลกๆหนึ่ง เพราะว่าบ่าวพิมเปิดคลิปนะทุกคน มื้อนี้ก็พิเศษทุกคน เพราะว่าเฮาจะได้ลองเอาหม้อหุงข้าวหรือว่าอุปกรณ์ที่ว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าอยู่เมืองไทยฝากมาให้พวกเฮานะ มื้อนี้เฮาจะมาลองหุงกันเบิ่งว่าหม้อใหม่ๆที่ว่าเฮาจะใช้กันครั้งแรกนี่จะออกมาเป็นแบบใดนะทุกคน เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้ของแบบนี้มาหลายปีทุกคน หม้อเก่าของเฮามันก็จะเริ่มผุพังแล้ว ตอนนี้ก็สาวโสก็กำลังเตรียมข้าวอยู่นะ นี่ จั่งใดสาวโส
สบายดีจ้าทุกคน สาวโสกำลังล้างข้าวเพื่อจะเอาไปจ้าวทุกคน
อือฮึ
บ้านสาวโสเอิ้นจ้าวข้าว หรือว่าหุงข้าวนั่นเอง
หุงข้าว เพราะว่านี่
คนเหมือนกัน
ห้องครัวอันมืดๆนิดนึงทุกคน ซึ่งว่าหม้อใหม่ของเฮาที่ว่า FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้นะ มื้อนี้เฮาจะจ้าวข้าวเพื่อจะเฮ็ดเมนูเด็ดเนาะสาวโสเนาะ
แม่น แม่น
เอามาจ้าวอยู่ข้างนอกเลย เกียมจ้าว ตั้งซื่อๆเด้อ ระวังตกตั้ง
หลังซกหาทางหน้ามาอยู่หน้า
อือฮึ สร้างสายอยู่ติ ได้แล้วบ่ แฮงๆ
ได้ละ
คุก นี่เรียบร้อยทุกคน หม้อใหม่ของเฮา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าข้าวเฮาหุงมื้อนี้จะออกมาแบบน่าแซ่บส่ำใด แล้วก็
มันน่ากินส่ำใด
จะเอาไปเฮ็ดเมนูหยังนะ
แม่นๆ เดี๋ยวถ้าติดตามกันทุกคน
อือฮึ โอเคนะ รอถ้าข้าวเฮาสุกก่อนทุกคน ทุกคน ตอนนี้ข้าวของเฮาก็น่าจะสุกแล้วแหละ เพราะว่ามันลั่นแล้วนะ โอ้โห ทุกคน โอ้ย อายขึ้นมาเยอะเหลือเกิน ถืกกล้องซ้ำ ข้าวเม็ดข้าวสวยงามหลายนะทุกคน แบบมันบ่ทันเละเลย เดี๋ยวบ่าวพิมจะขอตักข้าวก่อนทุกคน ตักข้าวเอาไปแช่ไว้ตู้เย็นจัก 2 ชั่วโมง จักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละนะ เพื่อว่าจะให้ข้าวมันเป็นเม็ด เป็นเม็ดแบบสวยๆงามๆ เวลาเฮามาผัดทุกคน เดี๋ยวพิมขอตักข้าวก่อนเด้อ มาทุกคน ซึ่งว่าตอนนี้ก็สาวโสก็พร้อมแล้ว
อะไร <laughs>
มื้อนี้สาวโสบอกว่าอยากกินฝีมือของบ่าวพิมในการทำอาหารไทยมื้อนี้ทุกคน ซึ่งว่าขอนำเสนอเลย เมนูนี้เฮาจะมาลองทำกันครั้งแรก บ่าวพิมจะขอโชว์ฝีมือเองทุกคน ซึ่งว่าหลายคนก็อาจจะเคยเห็นแต่ฝีมือของสาวโสแล้วแม่นบ่
มื้อนี้อยากโชว์
อยากโชว์โดยเฉพาะเลย เพราะว่าเป็นเมนูที่ว่าเฮ็ดง่าย
แน่
เพราะว่าเมนูยากๆ จะโยนให้สาวโสไปทำ บ่าวพิมจะทำเมนูง่ายๆ แต่มันก็บ่ได้ง่ายทุกคน มื้อนี้ขอนำเสนอเลย เมนูผัด นี่ก็
ข้าวผัดต้มยำ
แน่ ข้าวผัดต้มยำ
ขนาดเว้าชื่อทำอิดก็ยังผิดแล้วทุกคน
เมนูข้าวผัดต้มยำซึ่งว่าบ่าวพิมก็ได้เกี่ยมทุกอย่างมาแล้วซาโซนี่ ตัวนี้ก็ให้เข้าใจง่ายๆเลยซาโซก็คือเป็นเครื่องของต้มยำนั่นแหละ เป็นเครื่องของต้มยำซึ่งว่าทุกคนอาจจะรู้จักกันดีแล้ว
อ๋อ
มันก็จะมี มะเขือนะโมตัสสะเฮมะเขือเทศ
เอ้าลิ้นผู้เดียวอย่างฉันนะ
<laughs> แล้วก็หัวหอมแดงซอยพริกตำหรือว่าเราจะสับออกก็ได้ แล้วก็พริกเขียว แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดข่าก็คือเป็นเครื่องต้มยำมาบ่าวพิมจะข้อเริ่มแรกข้อเอากุ้งกับปลาหมึกก่อนทุกคน
นี่จะเป็นเฮ็ดข้าวผัดต้มยำทะเลทุกคน
นี่ แมนมีกุ้งกับปลาหมึกที่ว่า
นี่
บ่าวพิมเตรียมไว้หมดละซอยไว้หมดละ
แม่นๆซึ่งว่าเมนูนี้โซโซเฮ็ดมายากค่ะทุกคน
น่ากินมันบ่
เพราะว่าเราเคยกินแต่อันต้มยำเราเฮ็ดไปแล้วเนาะแต่วันนี้เห็นมาเป็นแบบว่าข้าวผัดต้มยำซั่นซะ
น้ำมันเอาไส้นี่จะไปผัดกุ้งกับอันปลาหมึกของเรามันสุกหอมนิดนึงซะโซ นะมา ลงไปแล้วเด้อ นี่ บ่ฮู้ว่าหลายคนเคยเห็นบ่าวพิมทำอาหารมาก่อนหรือบ่นะช่วงหลังๆมานี้ เพราะว่า
บ่น่าจะเห็น
ส่วนหลายก็จะมีแต่ สาวโซ สาวโซเป็นคนทำ อันนี้บ่าวพิมข้อจัดการเองคนบางคนก็ใส่แค่ปลาใส่แค่กุ้งซะโซ แต่ว่าของเฮานี่แบบจัดหนักเลยมื้อนี้พอกินหลายคนนะ
อ๋อ
เน้นเครื่องทะเลหลายๆเพราะว่าบ้าน
แต่โดนได้กินเทื่อหนึ่งเท่านั้นเลย
แม่นบ่เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันมีทะเล นั่ง <laughs> น้ำคลอง
ทะเลของตัวเองสิ
<laughs> อย่างนวดกุ้งออกบ่หมดทุกคนอ่ะเดี๋ยวว่าพิมพ์จะ
ทะเลน้ำคลองก็นับถอยหลังแล้วทุกคน
เดี๋ยวว่าพิมพ์จะข้อผัดเครื่องทะเลนี้ให้มันสุกในหนึ่งก่อนทุกคนแล้วเราจะเริ่มขั้นตอนต่อไปนะ และทีเด็ดซาโซ
แม่นหยังทีเด็ด
นี่ ข้าวผัดเนี่ยก็ข้าวผัดทะเลของเฮาข้าวผัดต้มยำทะเลของเฮาก็ยังจับชื่อบ่ได้เพราะว่าได้พิเศษมาก็คือนี่เลยทุกคน น้ำพริกเผาที่ว่า FC เพิ่นส่งมาให้เดี๋ยวมื้อนี้เราจะได้ใช้กันเป็นครั้งแรกเลยยังบ่ทันได้ลองกินจากบ้านทุกคนมา
น้ำพริกเผา
ขั้นตอนต่อไปซาโซกุ้งกับปลาหมึกของเราเริ่มสุกแล้วเอาเครื่องทะเลลงไปผัดเลย นี่ ลงไปรวมเลย ผัดรวมกันเลย เพราะว่า
บาดเดียวเลยจบแม่นบ่
แม่น เราจะผัดแบบนี้เลยทุกคน
เบิ่งบ่พิมพ์ขัวแล้วก็สิวแห้งทุกคน
ซิวสบาย เพราะว่าปกติก็คือฮู้นะหลายคนอาจจะฮู้ว่าพิมพ์ชอบทำอาหาร หลายเลยแต่ว่าอาหารไทยนี้อาจจะได้ทำให้ทุกคนได้เบิ่งผ่านมากับบางเมนูหลักๆก็คือซาโซเป็นคนจัดการเองทุกอย่างนะ
อ๋อ
บอกซาโซ
แต่ แม่นแต่ผู้อยู่เบื้องหลังก็หลักก็แม่นบ่พิมพ์ทุกคน
แม่น นี่แหละเมนูอาหารไทยนะทุกคนพวกเขาติดใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของซีซั่นบ่ซาโซ
แม่นแม่นเลย
มันจะมีครบเลยแดงขาวเขียวแล้วก็ เหลืองส้มอย่างต่างๆนะ
แม่น แม่นแม่น
มีครบเลยซี่มันจะน่ากินหลายทุกคน
แบบเฮ็ดให้เราหน้าแซ่บคือซะว่ามันดึงดูดให้เราแบบอยากกินอยากลองชิมเบิ่งหั้นน่ะทุกคน
แม่น แม่น อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าเป็นข้าวผัดต้มยำทะเลของเมืองไทยที่แบบเขาไปเห็นเขาทำมาแล้วทุกคน
แม่นสีสันแบบน่ากินแรง
ซีซั่นแบบโอ้โห สุดยอดหลายนะ
รสชาติแท้ก็น่าจะออกเป็นทางรสต้มยำหั้นแหละทุกคนที่ว่าเราเคยได้กินกันหั้นแหละ
<laughs> ปลาหมึกยังบ่ตายคนโดดออกไปตัวหนึ่ง
มันย่านแข้วบ่พิมพ์ฮู้
เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปทุกคน เครื่องต้มยำของเรากับปลาหมึก กุ้งกับเข้ากันแล้วเดี๋ยวต่อไปจะมาบอกว่ามีหยังแดซะโซ่นี่ เครื่องปรุงก็มีง่ายๆเลยนะ น้ำมะนาวที่ว่าพิมพ์บีบไปละน้ำปลาน้ำตาลทรายแล้วก็ ผักชีฝรั่งที่เราจะมาซอยผสมใส่ ข้าวของเราแช่ ไว้ประมาณ1 ชั่วโมงกับแช่ช่องฟรีซแช่ตู้เย็นเพราะว่าบางคนก็เขาแนะนำให้แช่ข้ามคืนอันนี้เราแบบใส่เร่งด่วนนิดนึง
อืม
เราจะผัดเข้าไปประมาณจานหนึ่งโซ่ เวลามันเข้ากับเครื่องพวกนี้แล้วมันจะถือว่าได้ไล่นะ มันนี่แหละซีซั่นจะเด่นสัดขึ้นโซ่เพราะว่าจะมาตัดใส่กับสีข้าวของเขานั่นเองนะทุกคนนี่แบบ
งั้นบ่พิมพ์แบบ
เว้าแบบ พูดแบบมีความรู้นะทุกคนเพราะว่าเราไปเบิ่งเข้าเว้าอยู่ใน
มีความรู้แท้ว่ะทุกคน
YouTube มาเฮ้ย
เบิ่งบ่พิมพ์รู้สึกว่าเป็นแบบตื่นเต้นแฮงทุกคนที่ได้เฮ็ดอาหารในมื้อนี้นี่นะ
แม่นเฮานานๆจะได้เข้าห้องครัวเองนี่ วันนี้ก็ขอโซฟีมือบอกเข้ากันแบบพอดีลุ่นๆลุยๆงามๆเป็นเม็ดนะทุกคน บ่ฮู้คำศัพท์
สับไม่ยังก็มา พอแล้วคนไล่ไม่ได้ที่บ่พิมพ์ปรุงเลย
ต่อไปทุกคน บ่พิมจะขอใส่น้ำพริกเผา หอมไล่พริกเผาเนี่ยใส่ประมาณ
หนึ่งบวงมาหนึ่ง
บวงหนึ่งเลยเพราะว่าข้าวห่อไล่โอ้ยเติมนิดนึง ข้าวห่อไล่นะทุกคน แล้วก็ น้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่ก็บ่พิมจะใส่ประมาณ บวงหนึ่งไปก่อนเพราะว่ามันจะต้องออกประมาณแบบส้มหวานนะโซกินของรสชาติของต้มยำนั่นแหละ
อืม
แล้วก็น้ำตาลทราย เพิ่มความหวานกลมกล่อม
จะไปย่างเล็กว่าน้อยก่อน
ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลา
แต่ว่าใส่รวมกันไปหมดเลยแม่นบ่นี่บ่พิมพ์
แม่นปรุงรวมเลย
ปรุงเทื่อเดียวเลยแม่นบ่
แล้วเดี๋ยวเราก็ผัด
เดี๋ยวนี้เริ่มว่าไฟแห้งแล้วได้บ่พิมพ์
ประมาณนี้ หมดเป็นยังข้าวผัดต้องไฟแรงๆอู้นี่แหละซีซั่นจะออกมาไล่ก็คือซี่ข้องอะนะ น้ำพริกเผาโอ้ย นะ ซี่ของน้ำพริกเผา เห็นบ่ซี่จะเริ่มงามเข้มขึ้นเรื่องขึ้นแดงขึ้นนะทุกคน เพราะว่าน้ำซี่ของมันก็จะออกเป็นซี่ของน้ำต้มยำนะโซโซเป็นซี่ประมาณนั้นแหละซี่ออกแดงส้ม
ที่จริง สีอันน่าแซ่บนี่มันจากน้ำพริกเผาเนาะบ่พิมพ์เนาะเฮ็ดออกเป็นแดงเหลืองนิดนึงหั้นน่ะ
แม่นเพราะว่า แม่นมองง่ายๆก็คือ ข้าวผัดต้มยำทะเลเนี่ยคล้ายๆเฮาบ่ใส่น้ำแต่ว่าใส่เครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างของต้มยำเพียงแต่เฮามาผัดให้มันแห้ง
แม่ แม่น
พูดเหมือนมีความรู้เหมือนกับเป็นเชฟมาก่อนนะ ไม่ได้โม้ มาเบิ่งซี่ไกลๆโซๆเห็นบ่ซี่จะงาม ตอนนี้บอกเลยว่าหอมแฮงทุกคนหอมแบบกลิ่นหอมจะเป็นกลิ่นของต้มยำเลยนะเป็นกลิ่นของต้มยำแท้เลยเพราะว่าเครื่องปรุงสมุนไพรทุกอย่างเป็นของต้มยำ
แม่
นี่ ประมาณนี้แป๊บเดียวซะโซ่เมนูนี้เราคือตามบอกแหละต่อไปนี้เราจะเริ่มเฮ็ดเมนูแบบให้มันสั้นลงคลิปให้มันสั้นลงนะเพื่อว่าหลายคนจะได้เบิ่งแบบเต็มอิ่มเพราะว่ามีหลายคนก็แนะนำว่าอยากให้เฮ็ดคลิปสั้นลงเบิ่ง
นี่
มาเดี๋ยวปิดท้ายด้วยนี่ซะโซ่
เนี่ย
เราถึงจะข้อซอยผักสีฝรั่งใส่
หรือว่าบางโซเอิญผักหอมแปนทุกคน
โรย ผักหอมแป้นหอมเป
หอมแปนหอมเป๊เพราะในบ่รู้เขาบางอะไรไปซื้อเนี่ยก็ผักสีฝรั่งเนี่ยก็จะบ่ฮู้เลย
แมนผักหอมปีหอมแปนอ่ะใส่ลงไปเลย ขั้นตอนสุดท้าย เป็นว่าจบพิธี
มันเสร็จแม่นบ่
แมนง่ายๆ ยังบ่ได้ซิมเลยได้ล่ะ
มั่นใจเกิน
แต่ว่าพิมพ์มั่นใจแล้วว่ามันแซ่บ 100% เพราะว่าทุกอย่างเราตวงมาหมดแล้ว
นี่มาวันนี้เรามาลองชิมกันทุกคน
อือฮึ
ฝีมือข้าวผัด
มันบ่
ต้มยำบ่าวพิมกันทุกคน
สีสันสดใส สวยน่ากินมากนี่คือฝีมือของบ่าวพิมพ์นะจ๊ะ
แน่ อ้าว
อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะข้อซีมก่อนขอกุ้งตัวหนึ่งเลยซาโซ
แน่ลอยกุ้งไปแล้วลอยกุ้งไปแล้ว
ข้าวผัดต้มยำทะเลกินนี่บอกเลยว่าเป็นกินข้องต้มยำ
โอ้ฮ้อนๆเลย
100% นะทุกคนเป็นเมนูที่แบบ
แต่เราบ่ฮู้รสชาติอีแม่นหรือบ่
แมน เมนูที่แบบซิวแฮงเดี๋ยวชิมรสชาติก่อนแซ่บซาโซแบบรสชาติ
เอ้า
ยังตลกซะแล้วบ่าวพิมพ์ว่าทุกอย่างเป๊ะหมดแล้วซาโซ
บ่เชื่อ
แต่ว่ามันจืดไปนิดนึง
บ่เชื่อเทื่อ
บ่าวพิมพ์จะขอเติมน้ำพริกเผากับน้ำปลานิดนึงเดี๋ยวใส่หมดเลยโซเอาขึ้นเติมมันนึงก่อน
โอเค
<laughs> ข้าวผัดรวมเติม
ใส่น้ำปลาลงไป
ทุกคนขอเติมน้ำปลาลงไปหมดเลยเพราะมันจะจืดนิดนึงแล้วก็น้ำพริกเผานะน้ำพริกเผาจะใส่เข้าไปอีกพอซีซั่นมันยังบ่จัดจ้านดีเถอะใส่ประมาณ2บ่วงเลยซะ
มะนาวนิดนึงตึบ่ยามมันสิบ่ส้มเลยบ่พิม
น่าก็ใส่หมดเลยเนาะ
หมดเลยหมดเลยใส่น้ำตาลบ่ใส่ก็ได้
แม่นเพราะมันหวานน้ำพริกเผาอยู่ละ
แม่น
เมื่อกี้ก็หน้าตารสชาติเอ้ยกินยังว่าแม่นหมดแล้วแต่ว่ารสชาติจะจืดนิดนึงเพราะว่าต้มยำมันต้องแบบจัดจ้านซาโซจัดจ้าน
แม่น บางคนก็ใช้ลูกโดดไปนำก็ได้บ่พิมพ์เนาะ
แม่ลูกโดดก็คือพริกขี้หนูแต่ว่าเราหาซื้อบ่ได้ทุกคนช่วงนี้มันหายากหลายพริกขี้หนูอยู่บ้านเราสงสัยต้องได้ปลูกละซาโซซอกซื้อดินปลูก
บ่แม่นจั่งดอกเราบ่ได้ไปแต่เช้า <laughs> การไปแต่เช้าตอนเช้าที่มีอยู่ทุกคนตลาดตอนเช้าอะนะ
อ่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราคนไล่แล้วมันจะเข้ามันจะเละ
จะวันนี้จะให้บ่พิมพ์จัดจานให้ซาโซมาซีมทุกคน
แมน แมนมาเจอกันทุกคนเอาทุกคนตามฮีตามคอง
ไป มาทุกคน
มาซาโซเป็นคนลงมือซีมก่อน
กินก่อนทุกคน
เมื่อกี้กะเฮาซีมไปก่อนหน้าแล้วพิมพ์กับปรุงใหม่แล้วนะวันนี้ก็น่าจะโอเคละซีซั่นก็น่ากินแหงทุกคนข้าวผัดต้มยำทะเล
อืมหอมเป็นเครื่องทะเลเลยบ่พิมพ์ต่างแต่ว่ามันเป็นข้าวซื่อๆบ่ได้เป็นน้ำหั้นน่ะ
เครื่องทะเลหรือว่าต้มยำกินต้มยำทะเล
ก็กินต้มยำทะเล <laughs> เว้าผิดทุกคน
ซาโซซีมมึง ແລ້ວบ่จำเป็นต้องแบบเฮ็ดหยังหลายเนาะ เมนูนี้โคตรซิวเลยทุกคน โคตรง่าย
ความจริงเลยทุกคน เมนูนี้บ้านสาวโสบ่มีขายจักฮ้านแท้ๆ เลยว่ะ
แม่น แล้วเป็นเมนูที่ว่าเฮ็ดง่ายแต่ว่ามันจะมาเสียหลายก็คือแบบเครื่องทะเลมันแพงหลายนะทุกคน
แม่น แม่นทุกคน แต่ว่าแซ่บแฮงทุกคน เมนูนี้ก็ต้องได้จดไว้ในลิสต์อีกแล้วทุกคน
อือฮึ
แซ่บแฮง
มา
นี่
สีสัน มาบเข้าให้
แซ่บ
น่ากินแฮง
ส้มหวานนิดนึงแล้วก็เผ็ดกำลังดี
รสชาติ
ดีไปหมดทุกอย่างมัน
แม่น เนี่ยก็กินแบบเมนูง่ายๆ ทุกคน สบายๆ นะ ถ้านั่งกินหลิ้นนี่แบบบ่แม่นกินหลิ้นแหละ กินแท้ๆ กินจริงจังเลยแหละ แป๊บเดียวก็หมดแหละนะ มา สาวโสต้องกินเข้ากับเครื่องนี่ก็ทุกอย่าง เพราะว่าเขาก็ผสมทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วแหละ
แม่น เวลาเฮาย่ำไปมันฮักถืกบ่พิม
อือฮึ อ่ะ สาวโสซีมคำนี้แล้วบ่าวพิมต่อ
เอ้า สะดุ้ง
มันจะหอมกลิ่นพริก น้ำพริกเผาแล้วก็ทุกอย่างเนาะ
ทางข่าหัวไชไคเวลาเฮาย่ำไปมันก็ถืกนะบ่าวพิม
อือฮึ
พวกสมุนไพรต่างๆ ที่ใส่ไป โอ้ แซ่บเด็ดแฮงทุกคน เมนูนี้
แม่น มา จับกล้องมานี่ เปลี่ยนกัน ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะ เพราะว่าเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว มา ข้าวผัดต้มยำทะเลฝีมือของบ่าวพิม
จะได้ยังแซ่บคือเก่า
สุดยอด ว้าว เข้ากันแฮงทุกอย่างทุกคน แล้วก็ อุ้ย คือว่าผีหลอก
นี่
เพราะว่าทุกอย่างที่ว่าเฮาเตรียมไว้นี่นะทุกคน มันเป็นหยังที่ว่าแบบเฮามีอยู่ในครัวเฮือนละสาวโส ก็คือแบบข่าหยังเฮาก็ปลูกไว้
แม่น ข่า ตะไคร้ หัวไชไค
เฮาปลูกไว้หมด แต่ว่าใบมะกรูดนี่เฮาปลูกอยู่ตลาด <laughs> มะเผ็ดเนี่ยก็เฮามีหมดแล้วนะ เฮาจะใส่พริกขี้หนูหรือว่าพริกบ้านๆ เฮาก็ได้คือกัน นี่ สุดยอด
มา สุดยอด
เมนูที่แบบเฮ็ดง่ายกินง่ายเนาะ มา เดี๋ยวเฮาขอนั่งกินแป๊บนึงทุกคน บอกเลยว่าบ่ฮู้ว่าสิเหลือหรือบ่ แต่ว่าอาจจะจ่งไว้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าเฮาเฮ็ดน้อยเด้มื้อนี้ทุกคนนะ มา นั่งกินข้าวกันเด้อ มาทุกคน ตอนนี้ก็เหงื่อแตก เพราะว่าฮ้อนอยู่เตาไฟเด้ทุกคน
แม่น
อันน่ะ มีบางคอมเมนต์ที่ว่า พอพิมพ์ไปอ่านเจอก็เพิ่นว่า
อันใด
แบบเฮามักเฮ็ดแต่อาหารเมนูเดียว แบบอยากให้ลองเฮ็ดหลายเมนูพร้อมกัน
โอ้
เฮา
เฮ็ดบ่ได้
บอกเลยว่ามันใช้เวลานานทุกคน ใช้เวลานานหลายนะ เพราะว่าอาหารไทยบอกเลยมันมีหลายขั้นตอน แล้วก็พิถีพิถันหลาย แล้วก็ทุกอย่างเฮาต้องได้เตรียมกันหลายชั่วโมงเลย คือเครื่องปรุงหยังต่างๆนะ ส่วนประกอบนะ สาวโสเนาะ ที่ว่าเฮาเฮ็ดมาก็คือแบบมันใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย ก่อนที่เฮาจะเฮ็ดแล้ว
คันเฮ็ดแท้ คันเฮ็ดหลายเมนู คลิปมันก็จะยาวอีก คนเบิ่งมันก็จะเบื่อหั้นน่ะ บ่าวพิม
โอ้ คลิปเป็น 2 ชั่วโมงพู้นแหละทุกคน ถ้าว่า
เบิ่งไปแต่ละ เบิ่งเป็นแต่ละ EP น่าจะดีกว่า
แม่น
เฮ็ดอย่างละหนึ่งเมนูน่าจะดีกว่าทุกคน
แม่น คือถ้าสมมุติว่ามันมีสองเหตุผล สามเหตุผลทุกคน ถ้าว่าเฮาเฮ็ดหลายเมนูพร้อมกัน หนึ่งมาก็
มันใช้ทุนหลายเด้ทุกคน
ใช้ทุนหลาย
พร้อมกัน
ใช้ทุนหลายแล้วก็คลิปของเฮาก็สิหมดไว
แม่น มันจะยาวโพด จะเสียเวลา โอ้ย คือว่าน่าจะบ่ได้นอนฮอดยามเช้าเลย คนแจ้งเลย ก็มาถ่ายประมาณสองหรือสามเมนูนำกันเนี่ย
ขนาดว่าเฮาเฮ็ดอันเนี้ยก็โซ่เมนูหนึ่งเนี่ย ใช้เวลาเป็น 2 ชั่วโมงขึ้นละทุกคน
แม่น
เฉพาะช่วงคั่วเด้ แต่ว่าช่วงที่ว่าเฮาเตรียม
ช่วงเกียมอีกอะ
เตรียมวัตถุดิบ เตรียมหยังต่างๆ ก่อนจะแล้วก็ โอ้โห เป็นเกือบ 4 ชั่วโมง ใช้เวลา เพราะฉะนั้นเฮาก็แบบเฮ็ดหลายเมนูพร้อมกันบ่ได้นะคน แต่ว่าถ้าเป็นเมนูที่ว่าง่ายๆ ที่เฮาอาจจะยังบ่ทันฮู้ก็มี
แม่น
เดี๋ยวให้ FC ทุกคนได้เบิ่งคลิปแล้วก็คอมเมนต์บอกเฮาได้ว่า เมนูใดที่ว่ามันบ่ได้ใช้เวลาหลาย คือตัวนี้ก็รวมๆ ก็เกือบ 2 ชั่วโมงไป ที่บ่าวพิมเตรียมเครื่องเนี่ยทุกอย่างแล้วก็มาผัดนะ แป๊บเดียว ถ้าเป็นเมนูแบบนี้เฮาเฮ็ดได้อยู่เนาะ สาวโสเนาะ ประมาณสองเมนู
ใช่แล้ว ถ่ายคลิปเรียกว่าอีกกินน้อย อีกกินน้อย อีกกินน้อยทุกคน แต่ว่ากินแท้แล้วกัน
เจอเมนูนี้ เมนูนี้กินน้อยบ่ได้
มันบ่อยากหยุดนะ บ่าวพิม แบบมันย่ำมากินเพลิน ตักเพลิน ตักเพลินนะ โอ้ แซ่บ
เดี๋ยวสาวโสกินชิมเบิ่ง
ต้มยำก็คือปลาหมึกนะทุกคน นี่ คำใหญ่ๆ เลย
แบบเผ็ดกับแบบเผ็ดพอประมาณทุกคน เพราะมันจะเผ็ดของอันพริกที่ว่าบ่าวพิมใส่เข้าไปสองชนิด แล้วก็น้ำพริกเผานิดนึงนะ
แม่น เผ็ดมากแบบกินได้เรื่อยๆ นะทุกคนบ่ได้เผ็ดโดด
แม่น
บ่ได้เผ็ดหลาย
อือฮึ แซ่บ นี่ ทุกคน นี่แหละก็เป็นคลิปง่ายๆ ที่ว่าเฮาเฮ็ดอาหารไทยมื้อนี้ก็ขอแบบเอาคลิปสบายๆ ให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ เพราะว่าผ่านมาก็บอกเลยว่าคลิปของเฮายาวหลายทุกคน ก่อนบ่าวพิมจะตัดเสร็จนะทุกคน ใช้เวลาหลายชั่วโมงอีกนะ เพราะว่าต้องได้คัด ต้องได้แยกทุกอย่างออกหลาย ถ้าว่าบ่ตัดออกนี่ โอ้โห เป็นชั่วโมงเลย สาวโส คลิปของเฮาความยาวนะ เฮาก็มาคัดนะ มันสั้นที่สุด
เอามาทุกคน ให้นักซีมของเฮามา เจ้าเก่าเจ้าเดิม เวลาเฮ็ดหยังแล้ว เราก็ต้องคนสุดท้ายก็คือเจ้าองอาจทุกคน เป็นจั่งใดเมนูนี้ ยำถึกขาว่าเลย <laughs> เป็นจั่งใด แซ่บบ่
แซ่บ
บ่เคยกินเด้เนาะ หากินครั้งแรก
แม่น
ตอนนี้เป็นครั้งในชีวิตที่ได้เฮ็ดกินทุกคน ข้าวผัดต้มยำทะเล สาวงาก็น่าจะมักแหละ เพราะเป็นเครื่องทะเลเด้ทุกคน กุ้งกับปลาหมึกเด้ บ่ได้บ่ว่าก็บ่ค่อยได้กิน
มื้อนี้ก็บ่าวพิมเป็นคนทำเอง เพราะว่าอยากเปลี่ยนสาวโสเบิ่ง สาวโสเฮ็ดครัวมาหลายแล้ว เพราะว่าเมนูนี้มันง่าย สาวโสต้องทำเมนูยากๆ
แม่น อย่างบ่าวพิมก็บ่ได้ขัวอาหารโดนซังๆเพิ่นอยากโชว์ฝีมือเบิ่ง
แม่น แม่น
ย้าน FC บ่จื่อหรือว่าย้าน FC บ่คุ้นหั้นน่ะ
เมื่อกี้ลืม
เพราะหลักๆ แม่นบ่าวพิมจะขัวของกินเก่งกว่าสาวโสนี่ทุกคน
เมื่อกี้ลืมอันโชว์ฝีมือการร่อนกระทะ
แน่ <laughs> อย่าเลย เดี๋ยวนี้ข้าวผัดอีตกเบิด
มื้อนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน เป็นคลิปเดียว เมนูเดียวที่ว่าเฮามาเฮ็ดตามเคยนะ
แบบง่ายๆ
กับเมนูข้าวผัดต้มยำทะเลนะ
แม่น
มาแล้ว
ฮาย
ให้คุณสบายดีก่อน
สวัสดีครับก่อน
สบายดี
โดย
จังได๋อีก
จังได๋เด้
คุณมาแล้ว
คุณมาแล้ว
มื้อนี้ก็พวกเฮาก็ต้องได้ขอลาก่อนทุกคน น้องแทนคุณก็มาแล้วนะ เดี๋ยวรอถ้าคลิปต่อไปทุกคนว่าเฮาจะเฮ็ดเมนูหยังกับเมนูอาหารไทย มื้อนี้ก็มีตุ้มเมนูหนึ่งที่ว่าโดนใจแฮง
แม่นทุกคน แซ่บแฮง เมนูนี้นะ
ถืกใจหลาย
เดี๋ยวก็ขอ FC เนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเซียนลาวบ่าวพิมพ์เด้อทุกคน แม่น เพราะว่าใกล้จะฮอด 20,000 ซับแล้วทุกคน แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจสาวโสกับบ่าวพิมพ์แด่ว่าอยากเห็นเฮาเฮ็ดเมนูใด หรือว่าอยากเฮาเห็นเกี่ยวกับหยัง อยากให้เฮาเฮ็ดจั่งซั้นก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยทุกคน
โอเค
แต่สาวโสกับบ่าวพิมพ์ก็ขอตัวลาก่อนทุกคนมื้อนี้
ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ
ขอบใจ
ขอบคุณแล้วคุณนะครับ
ฝากกดติดตาม
ขอบคุณครับ
น้องแทนคุณบอกว่าฝากกดติดตามช่องแทนคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณที่เจอคุณแล้วครับ
บ๊ายบาย
บาย
เย้
ปิดกล้องด้วย